ขโมยของอะฮะขโมยของอยากได้เหรออยากได้เหรออยากได้เหรอ ก็ว่าทำตัวแปลกๆเดินไปเดินมาที่แท้มาขโมย
คุณทำอะไรอ่ะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาทำเขาแบบนี้ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอที่รักเป็นอะไรไหม
ไข่ มาซื้อไข่
เกินไปเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าขโมยของอะ ไม่เชื่อก็ลองไปเปิดกล้องดูดิ ก็เห็นปกตินี่ไม่เหมือนคนสติไม่ดีตรงไหนนี่ไม่คิดว่าจะเป็นขโมยนะ
ต้องขอโทษด้วยครับ
ต่อไปอ่ะอย่าไปทำแบบนี้เองนะ
ครับ กลับบ้านกัน
ที่รัก ไม่ไม่กดนะ
ที่รัก ถ้าต่อไปคุณอยากกินอะไรก็บอกผมนะ ผมจะพาไปซื้อแต่อย่าไปทำแบบนี้อีกรู้ไหม
ขาย ขายดอกไม้สาม ซื้อเค้ก ซื้อไข่แต่เงินไม่พอ
โอ้ส้มร้านนี้อร่อยเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมพาคุณไปซื้อ
ส้มครับอยากได้ส้มเชิญทางนี้ได้นะครับ ไว้ดูก่อนได้นะครับ
ไม่ดี ไม่ดี สีเขียว แน่นๆดีดี ต้องลูกสีเขียวแน่นๆสวยๆแบบนี้นะถึงจะอร่อย
จ้าผมจะจำไว้
อยากกินส้มใช่ไหม รอบนี้เฮียไม่คิดตังค์นะ อ่ะ
ไม่ได้เฮียของซื้อของขายเท่าไหร่ครับ
ให้ ให้เงิน
ไม่เอาเอานี่ อ่ะ หนูเอาส้มเฮียเฮียเอาดอกไม้หนูเอาเป็นว่าเราหายกันโอเค
ขอบคุณมากนะครับเฮียไปที่เราเรากลับกัน
เฮียครับเฮียทำอย่างนี้มันไม่ดีมั้งร้านเราก็ไม่ค่อยมีคนเดินอยู่แล้วกว่าจะขายได้โลนึงอ่ะมันไม่ง่ายนะครับเฮีย
นายเพิ่งมาใหม่คงยังไม่รู้สินะสามีของน้องคนเมื่อกี้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเธอรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เธอเลยกลายเป็นคนเสียสติไปตอนนี้เราก็พอมีอะไรที่ช่วยเขาได้เราก็ช่วยอะไรที่แบ่งปันเขาได้เราก็แบ่งปัน
ครับเฮียครับไข่ส้มครับไข่ส้มครับร้านเราไม่มีคนเดินแต่เราก็ขายครับ
ต้องงี้สิขยัน
ส้มเปรี้ยวๆครับ
มาที่รัก เดี๋ยวคุณนั่งตรงนี้แป๊บนึงนะ อย่าไปไหนล่ะเดี๋ยวผมมาผมไปหยิบของแป๊บนึง
อ่า ไข่ มาม่า
ที่รัก คุณหิวหรือยังอ่ะ เอ้า ที่รัก ผมตกใจหมดเลยนึกว่าคุณไปไหนแล้ว
ฉลองวันเกิดกันที่รัก สุขสันต์วันเกิดนะ
คุณจำได้แล้วเหรอคุณจำวันเกิดผมได้ด้วย
แต่ว่าไม่มีไข่ วันเกิดกิน กิน
มา ที่รักนั่ง
ที่รักกิน ต่อไปอ่ะวันเกิดของคุณทุกปีอ่ะฉันจะต้มบะหมี่ให้คุณกิน แล้วก็จะเพิ่มไข่อีกหนึ่งฟอง
จ้า คุณบอกเองนะ
กินเยอะๆรีบกินเลย
ที่รัก ที่คุณไปขโมยของอะ เพื่อจะมาฉลองวันเกิดให้ผมใช่ไหม หมอครับ ภรรยาผมเป็นไงบ้างครับ
ภรรยาของคุณเหรอ ได้รับแรงกระทบกระเทือนจากสมองมากเกินไปอ่ะตอนนี้ทำให้แกสมองเสื่อมแล้วก็เกิดการเสียสติ แต่คุณไม่ต้องกังวลไปนะ คนไข้อ่ะยังมีโอกาสหายได้ ซึ่งคุณต้องเล่าความทรงจำเก่าๆให้คนไข้ฟัง แบบนี้ถึงจะเป็นวิธีที่รักษาที่ดีที่สุด
ขอบคุณครับหมอ ขอบคุณมากนะ
มือถือ มือถือ ให้ ให้ วันเกิด
คุณไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อ อย่าบอกนะว่าคุณไปขโมยมาอีก
ไม่ได้ ไม่ได้ขโมย ขาย ขายของ
ครั้งแล้วคุณดูสิ ถ้าปีหน้านะ ถึงวันเกิดผมอะ สิ่งแรกที่ผมอยากซื้อให้ตัวเองอะคือโทรศัพท์ผมจะซื้อใหม่หนึ่งเครื่อง
จ้า ถ้าคุณทำตัวดีอ่ะ เดี๋ยวปีหน้าวันเกิดคุณอ่ะ ฉันซื้อให้นะ
คุณพูดเองนะ ผมขอยืมเล่นหน่อยสิ
อธิษฐาน อธิษฐาน
ที่รัก ถ้าวันหนึ่ง ผมได้จากคุณไปแล้วอ่ะ คุณสัญญาผมได้ไหม ว่าคุณจะดูแลตัวเองอย่างดีอ่ะ
ไม่เอา ไม่ให้ไป ไม่ไป ไม่เอา
ไม่ไปไม่ไปผมจะไม่ไปจากคุณ ผมจะอยู่กับคุณตลอดไปนะ ไม่ลองนะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เพื่อนๆหลายคนอาจกำลังสงสัยว่าทำไมเราต้องต้มบะหมี่ให้กินในวันเกิด
เพราะอะไรครับน้องถิง
เพราะเป็นประเพณีของชาวจีนนะคะ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยชาวจีนมีความเชื่อว่าถ้าเราทานหมี่ในวันเกิดจะทำให้อายุยืนยาว หรือที่คนไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมี่ซั่วนะคะ
ครับแล้วหมี่ที่ได้กล่าวมานะครับผมไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะในวันเกิดเรายังสามารถนำไปใช้ได้ในเทศกาลต่างๆที่สำคัญนะครับโดยที่ว่าเราจะนำไปมอบให้แก่ญาติผู้ใหญ่ซึ่งเปรียบเสมือนความรักและเป็นคำอวยพรที่ทำให้ญาติผู้ใหญ่นั้นมีอายุที่ยืนยาวนะครับ สำหรับคลิปนี้เราต้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ